ดูนู่นดูนู่น
สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาจับรางวัลผู้โชคดีนะครับที่มาร่วมเล่นเกมกับเรานะฮะเกี่ยวกับว่า
ค่ะ
จะให้อบรมฟรีก็คือปกติแล้วเราเปิดอบรม
ค่ะ
ก็คือเราอยากจะให้มีคนมาอบรมกับเราเยอะๆ
อืม
คราวนี้คนมันไม่เคยมาเต็มสักที20 คนเนี่ยนะฮะแล้วเราก็เห็นว่าอาจจะมีบางคนที่อยากเรียนอ่ะ
อืม ยังพอมีที่นั่งว่างเราจะให้โอกาส
แต่ <laughs> พอมีที่นั่งว่างก็แต่ยัง ไม่อยากเสียตังค์
อืม
หรือ
คือพอมีที่นั่งว่างก็เราก็จะมาให้รางวัลสำหรับคนที่ว่าอยากจะมาเรียนแต่ว่ายังอาจจะด้วยฐานะ
ฐานะเลยเหรอ
ทางการเงินไม่ใช่อะน้องบอกว่าการเงิน
<laughs> โอเค
ยังไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีตังค์
โอเค ก็จะมาจับฉลากนะฮะสำหรับการทำบัญชีปิดงบใช่ไหม
ค่ะ
ปิดบัญชีแล้วออกงบการเงินนะฮะในวันที่ 30 31 เดือนกรกฎาคมนี้ก็คือในวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้เองนะฮะตอนนี้ก็มีคนมา จ่ายเงินจองอยู่กี่คนอ่ะ หลักสูตรนี้ยังมีไม่เท่าไหร่นะฮะยังไม่เต็มนะฮะใครที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะมาเรียนก็มาจ่ายตังค์เรียนได้นะฮะแต่ตอนนี้กำลังจะมาจับรางวัลผู้โชคดี2ท่าน
ค่ะ อือหือ
ที่จะมาเรียนฟรีนะฮะ
อ๋อเราให้สองท่านนะคะ
ครับรอบนี้ให้2ท่าน คุณต้องรู้ก่อนนะฮะสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมีการกดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์ตามเงื่อนไขของเราจริงอยู่แต่ว่า Facebook ของคุณเนี่ยมันถูกปิดอ่ะ
อืมไม่ได้โพสต์เป็นสาธารณะ
ไม่ได้เป็นสาธารณะดังนั้นเวลาที่คุณกด แชร์มาที่ Facebook คุณเนี่ยก็ไม่มีใครเห็นผมก็ไม่เห็นดังนั้นก็เลยไม่เข้าเงื่อนไขที่คุณจะได้เป็นผู้โชคดีนะฮะ
อือหือค่ะ
ดังนั้นผมจะตัดออกประมาณ10ท่านที่คุณตามเงื่อนไขหมดเลยแต่ว่า Facebook ของคุณนั้นปิดกั้นเป็นส่วนตัว
อือหือ
มันก็ไม่เข้าตามเกณฑ์เงื่อนไขของเราแม้คุณจะทำแต่ว่ามันก็ไม่เกิดประโยชน์เราในอนาคตเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นการตลาดของเราอย่างหนึ่งก็สรุปแล้วคือคุณกดแชร์แต่ไม่มีใครเห็นก็ไม่เกิดประโยชน์นะฮะ
ค่ะ อืม
ก็ต้องได้วินวินด้วยทั้งสองฝ่ายคราวนี้จับรางวัลเลยนะฮะ2ท่านมานีจับ
อ้าว
ขึ้นมา หนึ่งท่านนะฮะ มานีจับแล้ว คุณมอลลี่พิมพ์ เนี่ยนะฮะ
โมลี่
มอลลี่พิมพ์นะฮะคุณคนนี้ก็เป็นคนที่ ตามกดไลค์กดแชร์มา สองครั้งแล้วนะฮะแล้วก็
<laughs> วันนี้เป็นโอกาส
วันนี้เขาก็ได้แล้วนะฮะแล้วเขาก็เป็นคนแรกเลยนะฮะในการคอมเมนต์ผมจำได้เลยในคนนี้
เออ อืม
นะฮะ ก็ท่านนี้นะฮะอย่าลืมมานะฮะแล้วก็มาแสดงตัวด้วยนะฮะว่าคุณจะมา
ภายในกี่โมงคะอาจารย์
ก็ภายใน1วันนับจากตอนนี้
ก็พรุ่งนี้10:30
พรุ่งนี้ 10:30 นนะฮะคุณต้องมาแสดงตัวถ้าไม่แสดงตัวถือว่าสละสิทธิ์นะครับ
ค่ะ
คนที่2มานี้จับ
เอาลุกขึ้นแสดงตัวหน่อยน้องมานี้
จับ
จับ
โปร่งใสมากนะฮะเป็นสติกเกอร์หยิบครับ
เอาตัวนี้เลย
หยิบขึ้นมาแล้วเอาหยิบขึ้นมาแล้วนะฮะ
อ่าหน่อย
คุณ กาลุไทย 2 ท่านนะฮะผู้โชคดีนะครับก็มาแสดงตัวกับเราในโพสต์นี้แหละฮะในโพสต์ของคลิปนี้แหละว่าคุณเนี่ยเป็นผู้โชคดีแล้วเราก็จะให้สิทธิ์คุณแต่ถ้าเกิดคุณไม่มารับก็ถือว่าสิทธิ์นี้ก็จบสิ้นไป
อือหือ สละสิทธิ์
สละสิทธิ์แล้วก็ไม่มีใครแล้วไงก็ให้แค่คนที่
ไม่จับใหม่ใช่ไหมคะค่ะค่ะลูก
ไม่จับใหม่แล้ว